ดีครับ
Advanc นี่ถอยมาอยู่ที่ระดับ 208 บาทแล้วนะคะ เข้า
208 บาทเนี่ยเป็น
ซื้อได้ยังคะ
208 บาทเป็น trend line นะฮะ
ซื้อได้ยังคะ
208.6 บาทนะครับ แต่ volume ยังมีอยู่นะฮะ
ค่ะค่ะยังใช่ไหมคะ
คาบเส้นอยู่นะฮะคาบเกี่ยวอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเซ็ตก็คาบเกี่ยวเซ็ตเมื่อวานที่ให้ตัวเลขไปก็คือหลุด
ค่ะ
1230 แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เป็น sell แล้วนะฮะถ้าปิดนะฮะปิดวันนี้ปิดต่ำกว่า 1223.9 อันนี้เป็น sell อีก เป็น sell ไม่ถึงว่าเด้งเป็นขายหมดแล้วนะฮะ
เป็นขายนะคะ
ไม่ถึงว่าฝั่งซื้อมาเนี่ยที่ทำหุ้นขึ้นมาเนี่ยคือยอมอะ
ค่ะ
ยอมมันก็จะลงไปถ้าลงจากตรงนี้ไปก็ 1,200 เลยนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นแนวรับที่ 1,200 นะครับ 11196 ประมาณ 1,200 นะครับแถวนั้น
เป็น 1,200 ช่วง
ก็จะลงแบบว่าน่าเบื่อนะฮะคือ sideway down ลงเพราะต้องขึ้นมาเป็น sideway up ขึ้นนะฮะแต่ลงก็จะ sideway down นะครับก็จะไม่ทันใจผู้คนเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะยากนะฮะทีนี้ถามว่าไอ้
ค่ะ
Advanc เนี่ยถ้ามันเป็นแนวรับนะฮะ1208เนี่ยโดยธรรมชาติของมันเนี่ยมันต้องเด้งนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะซื้อนะครับพรุ่งนี้ Advanc ต้องไม่ทำจุดต่ำกว่าวันนี้
ค่ะ
วันนี้มันต่ำมา208แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
208แนวรับที่ผมให้เนี่ยเพราะนั้นแต่วิธีซื้อเนื่องจากว่าในตัวของเด candlestick เนี่ยนะครับยังเป็น
ค่ะ
sell อยู่นะฮะเพราะนั้นวิธีซื้อไม่ใช่เข้าไปสวนซื้อคือ
Advance
Advanc เมื่อกี้ถาม Advanc จะตอบ Advanc นะครับ
ค่ะ
การเข้าไปสวนซื้อเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกนะฮะ
ค่ะ
ต้องรอว่าพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ถ้าไม่เห็นต่ำกว่านะครับ208เราอาจจะรอไปสักครึ่งชั่วโมงแล้วมันไม่ต่ำกว่า208อย่างเงี้ยถึงจะเป็นซื้อนะฮะ
ต้องดูราคาไม่ต่ำกว่า
ใช่ไม่ต่ำกว่าพรุ่งนี้ห้ามเปิดมาถ้าพรุ่งนี้เห็น207อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องซื้อต่อเลยแสดงว่าหลุด trend line นะครับหลุด trend line neckline ก็จะลงไปเลยนะครับจะลงไปซื้ออีกทีหนึ่งนะฮะแล้ว volume หมดก็ไปประมาณก็แถวแถว195 195ที่ผมบอกเลยนะฮะ
ค่ะ
หรืออาจจะมาเด้งแถว20204ทีหนึ่งนะฮะแต่ก็เอาไม่ ถ้าปล่อยลงไปตรงนั้นก็ไม่ดีแล้วนะฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าที่ผิดปกติคือหลายตัวก็คืออินทัชนะฮะ
ค่ะ
ลงมาแล้วก็ยังมี volume อยู่
ค่ะ
นะครับ
แปลว่ายังมีแรงเทขายออกมาเรื่อยๆ
ยังมีแรงขายคือหุ้นเนี่ยถ้าสมมติว่านักลงทุนที่เข้าไปเล่นด้วยเนี่ยเป็นคนขายเนี่ยหุ้นจะออกมาจะลงแบบไม่มี volume
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าลงมาแล้ว volume ไม่ออกมาเนี่ยมันก็มีความหมายสองความหมายว่าคนที่เล่นขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่เจ้าหรอกใครไม่รู้เล่นขึ้นไป
อืม
พอเล่นขึ้นไปแล้วก็ขายลงมาคือเล่นตาม Advanc ขึ้นไปอ่ะอย่างที่ผมบอกหุ้นสองตัวเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับซ้อนกันอยู่อ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะก็คือว่ามันควรจะจดทะเบียนในตลาดตัวเดียวนี่มันมาจดสองตัวเนี่ยมันเหมือนซ้อนกันอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะมีคนเล่นขึ้นไปทำนองเนี้ย
ตอนนี้ตลาดหุ้นกำลังไหลมา
เราพูดตามเทคนิคก็คือว่าวันนี้ถ้าปิดต่ำกว่านะครับ
ค่ะค่ะ
1,223.93 นะฮะก็แสดงว่าเด้งขึ้นไปเนี่ยมันก็คือเป็น short ไอ้ SET Index เนี่ยในความหมายของมันก็คือเราพูดถึง future ถูกไหมครับ
ค่ะ
เราลิงก์ไปเพื่อที่จะไปถึง future นะครับแต่หุ้นเนี่ยต้องดูเป็นตัวตัวในเมื่อกี้ถาม Advanc ตอบ Advanc ไปแล้วนะครับว่าวิธีซื้อซื้อยังไง
ค่ะ ค่ะ
คือเทคนิคมันเอาไว้กำหนดกลยุทธ์ในการซื้อแต่ตอนนี้ไม่ควรเข้าไปเสี่ยงซื้อ Advanc เราอาจจะซื้อ210
ค่ะ
211ก็ได้ถ้าพรุ่งนี้นะครับถ้ามันจะขึ้นต่อเนี่ยมันจะไม่วิ่งพรวดพราดนะครับสมมติมันวิ่งพรวดพราดขึ้นไปมันก็เป็น rebound สุดท้ายก็ลงต่ำอยู่ดี
ค่ะ
พอเข้าใจนะครับ
ค่ะค่ะ
นะฮะเพราะนั้นยังไม่ใช่จังหวะซื้อนะครับ
ค่ะแล้วมีหุ้นอะไรที่ให้ดูก่อนปิดตลาดในช่วงนี้คะ
ดูขายอ่ะเพราะว่าในถ้าเราเห็นใน
ดูขาย
Morning Brief เราก็คือเราแยกหุ้นเป็น
ค่ะ
5-6 กลุ่มใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าดูจริงๆขายทุกกลุ่มใช่ไหม
ค่ะ
rebound ขายแบ่งขาย ทยอยขายขายแนวต้านซื้อแนวรับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีซื้อเลยนะครับ
ห้ามซื้อหุ้นตอนนี้นะคะ
คือมันไม่ใช่เวลาซื้อนะฮะ
ค่ะ
คือต้องเห็นฝรั่งเงินมาใส่อะ
ค่ะ
เข้ามาซื้อเยอะๆอันนี้มันเป็นการพยุงแล้ว มันน่าสงสัยด้วยคือหุ้นกลุ่มของ prop trade นะไม่ได้ลงด้วย
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นปตท.สผ.บ้านปูไม่ลงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องดูว่าวันนี้ใครขาย นะครับก็จะเหลือ2คนใช่ไหมครับครับนักลงทุนทั่วไปไม่ขายอยู่แล้วจะเป็นต่างชาตินะฮะต่างชาติกับใครต่างชาติกับสถาบันในประเทศ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็น2คนเนี่ยขาย
ค่ะ
ซึ่งมีนัยสำคัญพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ว่าถ้า2คนนี้ขายเนี่ยก็อาจตลาดอาจจะ rebound sideway แล้วก็ไม่ไปแล้ว ไม่ขึ้นแล้วว่าทำนองนั้นนะครับ
อืม
คุณก็ต้องดูเป็นตัวไปนะฮะ
ค่ะค่ะก็ตอนนี้ไม่ซื้อเลยนะคะสำหรับหุ้นมีแนะนำขายอย่างเดียวนะคะ
คือมันหมดแรงอย่างที่เราบอกนะว่ามันอาจจะเป็นจุดสูงสุดชั่วคราวหรือจุดสูงสุด
ค่ะ ค่ะ
ไปแล้วจุดสูงสุดหมายถึงว่าการปรับฐานประมาณ 50-70 จุดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเรามัวจะรอให้ SET peak แล้วเราขายหุ้นเนี่ยมันจะไม่ทันนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เราต้องดูว่า ผมยกตัวอย่างสมมติเราเล่นหุ้นมาแล้วAP break ขึ้นไปแล้วมันหักลงมา
ค่ะ
แล้ว8.80 บาทนะฮะขึ้นไปก็ต้องขายตามที่เราบอกถูกไหมครับแล้วพอมันหักอ่ะมันหักลงมาไม่ถึงว่ามันลงมาเลย850นะถือว่ามันหักแล้ว
ค่ะ
มันก็จะลงเพราะนั้นถ้าเราเล่นหุ้นเราก็ดูว่าแลนด์เฮาส์เมื่อเราซื้อเบรกขึ้นไปพอมันหักลงมาเนี่ยมีแท่งแดงแท่งแรกเราก็ต้องขายออก
ค่ะ
คือเราจะมามัวรออยู่นะครับให้ SET Index มันหักหัวลงมาเนี่ยมันคงไม่ทันคือหุ้นในพอร์ตเรามันเสียหายไปหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะถ้าสมมติ
นะครับ
AP ขายไปในบริเวณ8บาทกว่าถ้าหักหัวลงมาจะรอรับที่เท่าไหร่คะ
เหมือนกันพระ AP ก็ยังแหย่ขา low อยู่
ยังไม่ต้องเข้า
ยังคือเราดูเวลาเราดูเนี่ยนะครับ เราอย่าไปสวนนะฮะคือ
ค่ะค่ะ
AP เนี่ยเป็นแท่งแดงมา4แท่งแล้ววันนี้ก็เป็นแท่งตันอยู่นะฮะถ้าเราจะซื้อเนี่ย
ค่ะ
คือเทคนิคเนี่ยไม่ได้เอาไว้บอกราคาเอาไว้บอกกลยุทธ์นะฮะกลยุทธ์ก็บอกว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ต่ำกว่า7.80 บาทอ่ะค่อยไปพิจารณาซื้อ
ค่ะ
นะครับ มันไม่ใช่บอกว่าตอนนี้เราต้องซื้อที่แนวรับที่เท่าไหร่นะครับในโดยหลักจริงๆถ้าใช้วิธีการนี้ในการเข้าซื้อหุ้นเนี่ยก็จะไม่ติดหุ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนปตทเองล่ะคะที่ตอนนี้ก็
ปตท.
บริเวณ 23
ก็ที่บอกอยู่ก็ต้องยืนอยู่นะฮะยืนอยู่แล้วก็ปตท.ก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากมายการลงของปตท.นะอย่างมากก็
ค่ะ ค่ะ
320นะครับไม่ได้มากมายสำหรับนักลงทุนไม่ได้มีสาระอะไรนะฮะ
ค่ะ
คือผมคิดว่าในกลุ่มของพลังงานเนี่ยลงไม่เยอะนะฮะแต่ถ้าลงกันดูนิดนึง
ค่ะได้ค่ะ
นะเราจะเห็นว่า GC เนี่ยอ่อนลงมาหลุดที่เบรก63แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
GC อาจจะโดนขายลงมาแต่ท็อปเนี่ยก็ยังยันอยู่นะครับแต่ยันอยู่เนี่ยถามว่า60คุณโอเคไหม
ค่ะ
ถ้าคุณว่า60เนี่ยคุณทนได้คุณก็ไม่ต้องขายนะฮะ
ค่ะ
ถ้าทนไม่ได้คุณก็ขายไปผมคิดว่าหุ้นเนี่ยมันต้องขายเป็นเล่นหุ้นตอนนี้ต้องทีละ step การทำของมันเพราะตลาดเป็น
ค่ะ
sideway down
ค่ะ
นะครับ
ค่ะได้ค่ะ
มันก็จะสลับตัวลง
ค่ะ
นะครับ
ต่อไป future ค่ะ TFEX
อันนี้ future นะครับ
ค่ะ
ผมจะพูดอยู่ตอนนี้อยู่3รายการนะครับแล้วพูดเหมือนกันทุกรายการนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
จะพูดไม่เหมือนกันนะฮะฟิวเจอร์เราก็บอกเมื่อเช้าก็คือว่าถ้าหลุด
ค่ะ
836.3 นะฮะ แล้วก็วันนี้ถ้าปิดต่ำกว่า 839.3 ก็คือ เปรียบ เป็น short แล้ว นึกออกไหมฮะตอนนี้ลงมา 835.5 ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่ำกว่า 836.3 นะครับ ต่ำกว่าเนี่ยความหมายก็คือว่า บอกสัญญาณแล้วนะฮะว่าการ rebound ขึ้นไปของพรุ่งนี้ก็คือเป็น short นะฮะ ยิ่งถ้าวันนี้ปิดต่ำด้วยปิดแถวนี้ด้วยนะครับ 835.6 เนี่ยก็แสดงว่าพรุ่งนี้ rebound ก็คือเป็น short หมดแล้วนะฮะ
เด้งแล้ว short เด้งแล้ว short
เด้งมีโอกาสเด้งอีกทีหนึ่งแล้ว short ไม่ใช่ long แล้วก็บอกว่าถ้าใคร
ค่ะ
long มานะครับเราคิดว่าถ้าตัวเลขของเซ็ตที่จะลงไป
ค่ะ
820 นะฮะหรือ 80 809 เนี่ยคุณหมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่ามันเยอะนะฮะคุณ
ค่ะ
long มาคุณก็ต้องปิด
ค่ะ
คุณต้องปิดแล้วนะฮะ
ค่ะนั่นคือกลยุทธ์
สรุปว่า short ใน future ขนาดนี้เป็น short ได้เปรียบ
ค่ะ
นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องบุ่มบ่าม short ลงไปเต็มที่
ค่ะ
นะครับ มี2อย่างก็คือว่า rebound ขึ้นไปพรุ่งนี้นะฮะหรือเปิดขึ้นมาเดี๋ยวเราต้องดูตอนปิดถ้าปิดต่ำกว่า 836.3 นะพรุ่งนี้ rebound นิดหน่อยก็จะเป็น short เลย
ค่ะค่ะได้ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเดี๋ยวเด้งปิดขึ้นไป เหนือ 836.3 พรุ่งนี้มีโอกาส 840 ที่ก็เป็น
ค่ะ
short อยู่ดีนะ
ค่ะค่ะ
ครับส่วนตลาดเนี่ยเราจะเพิ่งไปบอกว่ามันปิดแล้วนะ
ค่ะ
มันยังไม่ปิด
ค่ะฟิวเจอร์ยัง
คือการ มันจะมีแรงซื้อแรงขายที่ขึ้นทำให้เซ็ตขึ้นปิดที่
โอ้
1,224 นะครับถ้าปิดได้แถวๆนั้นมันก็บอกว่าในเงื่อนไขของการปิดหลุด neckline นะฮะ
ค่ะ
มันยังไม่ได้เกิดขึ้นพรุ่งนี้มันก็จะ
ค่ะ
rebound ได้เห็นไหมครับตลาดเนี่ยคราวนี้ตลาดพอมันทำแบบนี้มันยากนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
มันยากเนี่ยใน TFEX ก็ยาก
ค่ะ
เนี่ยเราก็บอกว่าถ้าจะได้เยอะก็ต้องเสี่ยงละ
ค่ะ
ถ้าเราจะเสี่ยงนะครับ เสี่ยง short เนี่ยนะครับคงไม่ใช่เสี่ยง
ค่ะ
long นะฮะมันเป็นการเสี่ยงละเราจะเสี่ยงไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเสี่ยงเรา short
อืม ค่ะ
stop loss 840
ค่ะ stop loss 840 นะคะ
ใช่เราเสี่ยงไหมจริงๆมันต้อง stop loss 850 นะฮะ นะครับ
อืมค่ะ
ผมมองว่าต้องเป็นเสี่ยง short นะฮะ
ค่ะอ๋อ
ต้องสู้แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ถ้าเราถามตัวเราเองสมมติเราเล่น future มานะฮะ
ค่ะ
เราจะไม่กล้า short
อืมค่ะค่ะ
นะครับถ้าราคา 8358 ตรงนี้เพราะมันหลุด 836.3 แล้วเราไม่กล้า short นะฮะ
ค่ะ
แต่การ short ก็คือต้องไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับอย่าไปเต็มที่นะครับเพราะมันเป็น sideway นะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะทองคำค่ะ
ถ้าเราไม่กล้า short เนี่ยนะคือใช่แต่ถ้าเรากล้า
ค่ะ
short เต็มๆนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ rebound แรง ง่าย
<laughs> อาย่าแม่
ง่ายมาก
ง่ายมากแต่มันเจ๊งนะเนี่ย <laughs> ค่ะทองคำค่ะ
ทองคำก็เป็นเหมือนที่บอกนะครับว่าเป็น
ค่ะค่ะ
rebound ขึ้นมาแล้วก็เป็น sideway แล้วนะฮะ
ค่ะ
ทองคำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตัดสินกันวันจันทร์มากกว่า ไม่ใช่ตัดสินวันนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่หุ้นเนี่ยก็คงจะลงวันนี้ลงพรุ่งนี้ลงวันศุกร์นะฮะ
สุขค่ะ
ลง3วันแต่ผมไม่ได้มองว่าลงแล้วลงแรงไปเลย
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าลงแล้วว่าวิ่งกลับขึ้นมาไม่ได้นะฮะแต่โอกาสที่จะวิ่งกลับต่อใน
ค่ะ
2-3 วันเนี้ย
ค่ะ
น่าจะยากนะ
ค่ะค่ะ
น่าจะขึ้นยากนะ
ค่ะอ่า
แต่จะให้แบบว่า short future วันนี้พรุ่งนี้ได้20จุดนะไม่ใช่นะฮะพรุ่งนี้อาจจะคนที่
ค่ะ
short ไว้8ขาดทุนก็ได้เพราะมันขึ้นไป840แล้วสุดท้ายมันก็ลงไป830 แบบเนี้ยเป็นภาพแบบเนี้ย
ค่ะ อ๋อ อ่า ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เป็นลักษณะต้อง
ได้ได้ ก็ sideway นะกะยากเหมือนกันช่วงนี้
sideway มันต้องคนที่ใจเย็นอดท
ค่ะค่ะค่ะ
นถึงจะมีโอกาสที่จะชนะตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
กดลงมาถ้าปิดตรงนี้นะ1218เลยนะพรุ่งนี้มี rebound
ค่ะค่ะ
ถ้าจะปิดกันตรงนี้นะ
ค่ะ
1218 จุดเท่าไหร่นะครับตอนนี้กดอยู่
1221ค่ะ
ของผม projection อยู่ 1219.01 เนี่ยนะฮะ
อ๋อของพี่ไปก่อน
คือถ้าหลุด 1218 เนี่ยหมายถึงว่ามันเป็น weekly chart
อาจเด้ง
นะถ้าจะบอกบรรดาพวกพี่น้องทั้งหลายที่เล่นอยู่แต่คุณไม่ต้องใจร้อนขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะ
คือมันไม่มีข่าวอะไรหรือความร้ายอะไรที่ทำให้หุ้นมันเนี่ยมันลบ14จุด
ค่ะ
ถ้ามันลบ14จุดพวกนี้มันมี rebound
ค่ะ
คือถ้ามันจะลบ14จุดอ่ะมันต้องออกอาการมันตั้งแต่เช้านะครับไอ้ข่าวเรื่องการที่ไม่พอใจนะฮะ ทั้งหลายแหละที่โยนเข้ามาในตลาดเนี่ยสมัยนี้มันหมดสมัย
ค่ะ
นะครับได้ยินมอนได้ยินข่าวไหมครับ
ค่ะ
ได้ยินข่าวไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ว่าไม่พอใจเลยนะก็คือว่า
ค่ะ
ทำไงก็ได้หุ้นมันก็ไม่ลง
ค่ะ
พอหุ้นไม่ลงก็โยนข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ย
ได้ ค่ะค่ะได้ค่ะ
คือมันแสดงว่าตลาดมันไม่พัฒนา นะครับฝรั่งมันก็จะงงแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ อืมค่ะ
นะเพราะว่ามันรู้ว่าเอาปัจจัยต่างประเทศมาทำมันไม่ลงเอาปัจจัยในประเทศ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ